ซื้อรถมือสองไว้ใจโตโยต้าชัวร์กรุงไทย สวัสดีค่ะ มาที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทย รับรองได้อะไรมากกว่าที่คิด 1. มีรถให้เลือกมากกว่า 1,000 คัน ครบทุกยี่ห้อ เก๋งกระบะ ตู้ เรามีให้ครบค่ะ 2. ราคาคุ้มค่า มีโปรให้เลือกหลากหลาย เหมาะกับลูกค้าทุกอาชีพ จะดาวน์น้อยผ่อนนาน เลือกแบบไหนมาคุยกันก่อนได้ค่ะ 3. ถึงรถในสต็อกจะเยอะ แต่รถทุกคันเราต้องตรวจเช็คตามมาตรฐานโตโยต้า 210 จุด เรียกว่าครบทั้งคันเลยค่ะ 4. ไม่มีย้อมแมวแน่นอน การันตีไมล์แท้ 100%ตรวจสอบประวัติได้เลยค่ะ 5. อยู่ที่ไหนใกล้ไกล เรามีไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงหน้าบ้านค่ะ 6. สนใจรุ่นไหนเข้ามาคุยกันก่อน เราให้ทดลองขับทุกคันค่ะ 7. ซื้อรถที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทย มั่นใจทุกคัน เพราะเรารับประกันเครื่องเกียร์โดยศูนย์บริการค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องการซื้อรถมือสองคุณภาพดี มีให้เลือกเยอะ ต้องมาที่เราโตโยต้าชัวร์กรุงไทยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วแวะมาเจอกันที่โชว์รูมค่ะ